จะเป็นยังไงถ้าเราเอาตั๊กแตนใส่เข้าไปในเครื่องทำ DNA ที่เราได้ทำการอัพเจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้ถึงขั้นที่ 4 แล้วนะครับทุกคนต้องขออธิบายการทำอีเวนต์ของ quest ไดโนเสาร์ตัวนี้ก่อนนะครับทุกคนกด E เข้าไป ตอนแรกก็จะเป็นเลเวล1นะครับทุกคนให้เราเอาผลไม้ของยุคดึกดำบรรพ์นะครับ40กิโลใส่เข้าไปพี่แล้วเมล็ดผมเยอะมากผมไม่รู้ว่าเมล็ดไหนคือเมล็ดดึกดำบรรพ์ดูยังไงกดเข้าไปที่ตรงนี้ก็จะบอกนะครับว่าเมล็ดอันไหนบ้างที่เป็นเมล็ดของผลไม้ดึกดำบรรพ์นะครับทุกคนส่วนเมล็ดที่ผมแนะนำนะครับคือเมล็ด hornet นะครับทุกคนนะก็กลับมาปลูกคือถ้าเรามีเยอะแค่ไหนเราก็ปลูกเข้าไปเลยนะครับทุกคนถ้าให้แนะนำอีกแบบว่ารวดเร็วเลยนะครับเราก็ปลูกให้มันโต 100% ก่อนแล้วก็เอาทุกสปริงเกอร์เนี่ยปักลงไปเลยนะครับแล้วก็รดน้ำเอาบัวรดน้ำช่วยรดน้ำไปเลยนะครับเนี่ยรดน้ำแบบนี้ไปเลยเนาะจะช่วยทำให้ผลไม้ของเราโตไวขึ้นแล้วก็ระยะเวลา master sprinkler คือมันอยู่ประมาณ 10 นาทีนะครับทุกคนคือเราสามารถเก็บเกี่ยวแล้วก็รดน้ำเก็บเกี่ยวได้เรื่อยๆครับจน quest ตันได้เลยนะในช่วงเวลาแบบแป๊บเดียวเองนะครับทุกคนพอพี่อัพเครื่องจนเต็มแล้วนะครับพี่ก็เลยเอาตั๊กแตนเนี่ยใส่เข้าไปในเครื่องตัวนี้นะครับเหมือนตอนแรกจะรอ 1 ชั่วโมงใช่ไหมถ้าเรายังไม่ได้อัพแต่ว่าพอเราอัพถึงขั้นสุดท้ายจะรอแค่ 23 นาทีเท่านั้นเองนะครับทุกคนถือว่าเป็นอะไรที่แบบเร็วมากๆนะครับตั๊กแตนจะกลายเป็นอะไรนะครับหลังจากเครื่องที่อัพถึงเลเวลที่ 4 แล้วนะครับทุกคนตอนนี้น้อยหนาขายนะครับขออนุญาตไปซื้อนิดนึงนี่น้อยหนาขายด้วยขอเดินไปดูก่อนเวลาถึงหรือยัง10 วิสุดท้ายทุกคน10 วิสุดท้าย9 8 7 6 5 4 3 2 1โอ้ยหันหลังหันหลังโอ้วิวสวยมาก <laughs> ไม่ใช่ได้ไข่3ฟองมันคุ้มไหมเนี่ยทุกคน พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันคุ้มไหมข้อมูลเสริมนะครับทุกคนอย่างที่พี่ได้บอกไปว่ามันจะต้องทำการอัพถึง4เลเวลใช่ไหมครับทุกคนการอัพแต่ละ1เลเวลก็จะมีการปลดล็อกความสามารถต่างๆของเครื่องด้วยนะครับทุกคนอย่างเช่นการสมมติว่าปลดล็อกเลเวล1ชั้นที่1นะครับจะเข้าถึงไข่ใหม่จาก DNA ซึ่งก็ไม่รู้มันแปลว่าอะไรเหมือนกันนะครับทุกคนไม่แน่ใจนะครับเขาบอกว่าเข้าถึงก็คือมีโอกาสสุ่มได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะขั้นที่2ก็จะเป็นการลดเวลาของเครื่องนะครับซึ่งพี่ก็ไม่รู้อีกเหมือนกันว่ามันลดเวลาไปเท่าไหร่เพราะว่าตัวพี่นั้นได้ทำการอัพถึงเลเวล4แล้วก็ได้ใส่สัตว์เลี้ยงเข้าไปนะครับเวลาก็จะเหลือประมาณ 23 นาทีนะครับขั้นที่ 3 ก็จะสามารถปลดล็อกไข่ที่ประดิษฐ์ได้อันนี้คือไม่รู้เลยครับไข่ที่ประดิษฐ์ได้คืออะไรแล้วก็ขั้นที่ 4 ก็จะเป็นการ ลดเวลาลงอีกนะครับทุกคนก็มีประมาณนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับทุกคนใครที่มีความรู้อะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาให้ผมได้นะครับทุกคนไปแล้วครับบ๊ายบาย